สวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้เราอยู่กับแม็คโครคันใหญ่ของจริงเลยนะครับวันนี้กำลังขุดลอก คูดินอยู่นี่เลยแม็คโครคันใหญ่สีเขียว สวยงามเลยโอ้โหนี่กำลังทำงานกันอย่างแข็งขันนี่กำลังขุดลอกดินอยู่นะครับ ขุดลอกคูน้ำนี่ โอ้โหนี่ฝีมือมากๆเลยทุกคน นี่กำลังจก เทปึ๊บโอ้โห นี่ โอ้ว้าวสุดยอด นี่โยกด้วยมีโยกด้วย กำลังทำการขุดลอกคูน้ำนะครับ นี่มือยาวมากเคลียร์ นี่หมุนเปลี่ยนฟังแล้ว โอ้ เช็ดก่อนเช็ดก่อนเมื่อกี้เช็ดออก โอ้โหโอ้โหเคลื่อนแล้ว มาร์กไว้หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนให้ตายสิ แอน วุน โอ้มีนกด้วยทุกคนมีนกด้วยนี่นี่นี่ นกมาทำอะไรมาเก็บกินอาหาร วุน โอ้ โอ้โหโอ้โหสีเขียวนี่เป็นรุ่นอะไรครับผม แอคเกอร์ โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับไว้วันหลังจะมาถ่ายดูอีกนะครับ